อ่ะ
แลนค่ะ
ยังไม่ปิดตำนานนักบิดนะครับ วันนี้เรามาเสริมแรงให้กับน้องแผ่นดิน
ไขไขนะคะ ไขแล้วก็เอาเข้า อันนี้คือถอดปลอกออก ประเด็นคือถอดปลอกเนี่ย ฝั่งนี้มันจะเป็นปลอกสีแดงพ่อเอามือถอยทางนี้หน่อย
ยายไม่ได้
ถอยทางนี้ เออ ปลอกมันจะเป็นสีแดงนี้นะคะ
ยายไม่ได้กินเงาะเลย
ถอดออกถอดออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เขาไปกินเงาะ
อ่ะ แล้วก็สวมใส่นะคะ มันจะมีตัวรัดอยู่แล้วก็ไข ไขน็อตให้หลวมนะคะ ขันน็อตให้หลวม เอ่อ คลาย คลายน็อตให้หลวมค่ะ มันก็จะหลวม พอสวมเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ขันให้แน่น แค่นั้นเอง น็อตมีอยู่สองตัวนะคะ แผ่นดินลบ อ่ะ ขันน็อตให้แน่น น็อตอยู่ข้างใต้นะคะ สองตัว น็อตมีอยู่สองตัวข้างใต้เนาะ ก็ขันน็อตให้มันแน่นค่ะ แค่นั้นเอง เดี๋ยวแบบไม่ stop เนาะ จะได้รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหน คือแป๊บเดียวจริงๆ นาทีสองนาทีก็เสร็จแล้ว
อ่ะ test
ต้องให้มันได้รอบ อืม test test
ไม่ อันนี้
โอ้
อืม
โอ้
ฮะ
เอาว่าทำมือรุ่นนั้นเหรอ
เฮ้ย
วันนี้ทุกคนวันนี้ท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ อ่ะ ปัน เอ้ย ไม่ใช่ บิด พอพอ
ขอตัวเดินทางแล้วนะครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย